ดี เค เอส Present
Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Dayz จาก part ที่แล้วที่เราลืมปืนกันนะครับ แล้วก็เดินป่ามาโดยมีแผนที่ตั้งใจว่าจะไปที่บาโลต้าต่อนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าต่อกันเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้เล่นก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ part นี้น่าจะไม่ได้ยิงใครน่าจะเป็นแค่เพียงการไปค้นหาของแล้วก็ฟาร์มของนะครับผม แล้วเราก็จะมุ่งหน้าสู่ บาโลต้าหรืออะไรวะ airstrip มันคืออะไรบาโลต้านั่นเองนะครับ สนามบินที่บาโลต้าก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ดี เค เอส นะครับ ขายเกมแบบดิจิตอลดาวน์โหลดรวมไปถึง gaming gear Steam Wallet ก็มีขายเกมไทยถูกต้องลิขสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็น Uplay Steam Origin ก็มีขายนะครับ dks dot in dot th ฝากไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับ สำหรับ Dayz part นี้นะฮะ เราก็จะต่อกัน ไม่มีใครตามมา ซอมบี้ก็ไม่มี ถือว่าเป็นอะไรที่สบายมากยังแปลกใจอยู่ครับว่าเวลาเดินเดินไปอยู่มันจะกระตุกเป็นช่วงๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แบบค้างไปกึกหนึ่งกึกหนึ่งเงี้ย แต่ไม่ได้เป็น กำลังจะบอกว่าไม่ได้เป็นบ่อย แต่เมื่อกี้ก็กระตุกกึกเนี่ยกึกอีกละกึกอีกละกึกกึกอีก แสดงว่าผมน่าจะตั้งค่าวิดีโออะไรผิดสักอย่างเดี๋ยวขอสักครู่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะหายกระตุกหรือเปล่านะครับ ไปตั้งค่าอะไรมานิดหน่อย แต่มันก็น่าจะดีขึ้น ไม่ไม่ดีแล้วแหละไม่ดีขึ้นแหละ เวลาปัดแบบปัดอย่างนี้มันก็จะกระตุกหน่อย เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างกินสเปคสูงนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างกินมากๆเลย เพราะว่า เป็นเกมที่กระตุกกับ Engine แล้วก็ Dayz ก็ยังมีบั๊กเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความสมจริงเนี่ย Dayz กินขาดครับ กับ เกม Zombie Survival เนี่ย Dayz เป็นอะไรที่สมจริงมากๆที่สุดแล้ว ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ นี่เราเข้ามาที่ไหนอ่ะจะมีพยาบาลให้เก็บไหมอันว่าเราค้นพยาบาลก่อนละกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงซอมบี้ ซอมบี้วิ่งตามเราหรือเปล่าวะ โอ้โห มาแล้ว ซอมบี้ มาไง โอ้ย ชิบหายแล้ว ซอมบี้มาไงวะ มีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่มี มีแต่ซอมบี้ล้วนๆ โอ้ย งานเข้าแล้วซอมบี้ไล่ คือ เราก็ประมาทไม่ได้อะครับ ประมาทไม่ได้เลย แล้วทำไมซอมบี้มันคลานไปอย่างนั้นวะ มันคลานไปหาใครหรือเปล่า มีคนอยู่แถวบาโลต้าหรือเปล่า เจ็ดคนเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าทั้งเซิร์ฟมีเจ็ดคนแล้วกูบังเอิญเจอแบบนี้มันอะไรมันจะอะไรมันจะโชคร้ายขนาดนั้น อย่างนั้นมันก็โชคร้ายไปใช่ไหมล่ะ สนามบินไม่น่าจะมีปืนไรดรอปอะต้องค้นโรงนอน แสดงว่าที่นี่เนี่ย มีการเพิ่มสถานที่เข้ามาด้วยนะครับ เจ้าของ เอ้ยคนนี่วะ ไอ้สัตว์ คนนี่หว่ามึงจะหนีไปไหนโอ้โหเจ็ดคนยังเจอ เอ็ดแค่คนแม่งอยู่ข้างบนล่าล่าสถานที่คล้ายๆที่เดิมด้วยเหมือนบ้านเก่ากูยิงขู่ไปแล้วหนึ่งนัดกระสุนมีอยู่หนึ่งแม็กครับล่าครับล่าสิครับ ลงมาทางนี้หรือเปล่า ลงมาทางนี้หรือเปล่า เฮ้ยนั่นไงเงาเอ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 า ตายซะตายซะตายเรียบร้อยวู้ฮู้ โอ้โหเห็นเงาพอดี สถานที่คือ คล้ายๆที่เดิมครับมีตึกแบบนี้ที่นี่เหมือนกันเป็นสนามบินบาโลต้านะครับ และคิดว่า ไอหมอนี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับผม อะไรวะเจ็ดคนในเซิร์ฟเวอร์กูยังเจออีกเหรออะไรจะโชคร้ายขนาดนั้นวะ จะโชคร้ายหรือโชคดีดีเนี่ยฮะ โอ้โห เอาเถอะครับ เอาว่าดูของก่อนละกันแสดงว่าหนึ่งนัดที่เรายิงมันอะโดนนะครับเปี้ยงเลือดมันเลยไหลใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราค้นก่อนไม่รู้ว่ามันจะเกิดที่ไหนถ้ามันเกิดบาโลต้าอีกก็ ก็นะเดี๋ยวเจอกู STANAG นี่นี่แม็กของมันนะครับโอเคผมเข้าใจมีแม็กแม็กของมันแม็กของมันจริงๆจริงๆผมไม่ได้มั่วรอบนี้เป็นแม็กของมันจริงๆนะ โอ้มีอ่า antibiotic ใช่เราจะเก็บ antibiotic เพราะว่าเป็นของหายากเหมือนกันแล้วก็ แม็ก เอ็ม เก้า เอส ดี Mac เนี่ยรู้สึกว่าแม็กเราจะเยอะเกินไปละ อ่ะ มีอยู่สี่แม็กไม่เยอะหรอก แล้วที่นี่ มีอะไรให้เก็บหรือเปล่าที่นี่ไม่น่าจะมีอะไรนอกจากอะไหล่รถอะครับ ไปดีกว่าเนาะ ไปดีกว่าไปดีกว่า อยู่ไว้เสียเวลา หนึ่งนัดที่เรายิงมานัดแรกปั้งหนึ่งนัดแสดงว่านัดนั้นโดนนะครับเลือดมันเลยไหลแล้วผมก็เข้ามาที่นี่อีกที จะมีใครอีกไหมวะ แถวที่นี่มีโรงนอนหรือเปล่าวะ มีโรงนอนหรอวะเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจในเต็นท์นี้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง เปิดมาก็ได้ยิงคนเลยอะดีจริงๆเลย เฮ้ย นี่มัน นี่มันมอร์ฟีนนี่หว่า มอร์ฟีนมอร์ฟีนมอร์ฟีนต้องใช้ครับมอร์ฟีนนี่เอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราขาหักนะครับเป็นของจำเป็นมากถ้าสมมติว่าเราโดนซอมบี้ตบจนขาหักหรือโดนยิงจนขาหักแต่เราไม่ตายเนี่ยเราก็ได้แค่คลานนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยเราก็ต้องมีมอร์ฟีนฉีดไว้เพื่อกระตุ้นกระตุ้น เขาเรียกว่าระงับอาการปวดทำให้เราเดินได้ต่อนั่นเอง ซึ่งที่นี่เนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งแล้วคนก็ไม่น่าจะมาเพราะว่า player มีอยู่แค่นี้แต่ยังเสือกเจอคนอะ อะไรจะโชคร้ายขนาดนั้น โอ้โห มีใครอีกไหม ซอมบี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เรายังไม่ได้สำรวจละเอียดเลยเราสำรวจให้ละเอียดก่อนดีกว่า ในโรงบินนั้น อืมที่ที่ drop ปืนเหรอคือที่นี่มันไม่มีโรงนอนที่ที่ drop ปืนดีๆก็จะมีแต่โรงนอนนะครับ โรง โกดังนั่นก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเพราะประตูถูกเปิดแล้วถ้าเกิดว่าประตูเปิดแล้วอย่างนั้นแสดงว่าก็ต้องมีคนเอาของไปแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่มีโรงนอนแฮะ สำรวจตึกนู้นก็ไม่น่าจะมีอะไร แต่มันก็ไม่แน่นะครับโรงเอ้ยโรงบินอ่ะอาจจะมีแบบ sniper สัก สักกระบอกนึงเสียงซอมบี้ซอมบี้เห็นเราแล้วเข้าไปข้างในก่อนดีกว่า พยายามอย่าเสี่ยงมาก อืม ไม่มีอะไรนอกจากอาหาร และ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไหนลองไปลงบินนู้นสิ ที่ที่เรา mark ไว้ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ โอ้ยเหี้ยซอมบี้อยู่ข้างในตกใจ อย่าตบอ้ออ้อตบกูตบกูทำไม อะไรอะ ไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ขยะขยะแล้วก็ขยะ ขยะขยะแล้วก็ขยะนั่นเองซอมบี้ไล่กูเต็มเลย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่ไม่ใช่โรงนอนนะเนี่ยนี่เป็นแค่ห้องธรรมดา ที่เติมน้ำมันอะไรประมาณนั้นนะครับ โหแต่เต็นท์เยอะมากอ่ะเต็นท์นี่สุดลูกหูลูกตาเต็นท์พวกนี้มันไม่น่าจะ drop ปืนมั้งมันน่าจะ drop แบบแค่ของพยาบาลอะไรประมาณนั้นป่ะแต่ที่แน่ๆซอมบี้แม่งโอ้โหตามขอลายเซ็นกูบึ้มเลยครับ คือกูก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นอ่ะนะอย่ามาขอลายเซ็นอะไรกูมากมายเลยไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องกรี๊ดพี่มาทุกวัน ในนี้มีอะไรวะไม่มีเว้ย ซอมบี้โอ้ข้างหน้าข้างหลังเต็มไปหมดไม่มีอะไรเลยโอ้ยโอ้ยอย่าตบโอ้ยเลือดไหลไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เลือดไหลแบบนี้อันตรายครับต้องใช้ bandage พันเราต้องวิ่งกลับไปที่โกดังให้ไวแล้วหาถุงเลือดมาใส่เดี๋ยวนี้เลย เลือดไหลเดี๋ยวจะตายเอานะครับซอมบี้เยอะมากไอสัตว์กูเกลียดพวกมึง วิ่งเข้าเต็นท์กัน ในนี้น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ ซอมบี้น่าจะไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหซอมบี้มันเข้ามาลึกขนาดนี้เลยเหรอวะไปโอ้ยโอ้ยโดนตบเหี้ยไม่ซอมบี้ อย่าทำไรกู มึงจะแดกกูไปถึงไหนกูไม่อร่อยหรอกไม่มีค่าให้อุ้ยเลือดจะหมดแล้วเร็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 วชิบหายแล้วชิบหายแล้วพัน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  เร็วเร็วเร็ว bandage มาเซลเร็วเร็วเร็ว <sighs> สงสัยเราจะต้อง ต้องไปที่เป้าหมายต่อไปแล้วครับ ต่อไปเราจะหา ถุงเลือด เพื่อเติมเลือดนะครับผม ซึ่งภาคนี้ก็น่าจะเติมเลือดให้ตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องให้คนอื่นเติมให้ และสถานที่ที่มีเลือด มันก็มีแต่เต็นท์พวกนั้นแหละครับ ที่น่าจะ drop ถุงเลือดอะเพราะว่ามันเป็นเต็นท์พยาบาลใช่ไหมล่ะ หรือว่ามีที่อื่นที่ดีกว่านี้ เออก็คือขี้เกียจย้อนกลับเข้าเมืองแล้วอะเข้าใจปะ พอย้อนกลับเข้าไปในเมืองแล้วซอมบี้มันก็เยอะแล้วก็แหลกด้วย อีกอย่างคือเราออกมาจากเมืองแล้วอะเราจะย้อนกลับไปที่เมืองมันก็กระไรอยู่มันก็ไม่ใช่เรื่อง ต้องหา ต้องหาแหละ ยังไงก็ต้องหาถุงเลือด ถุงเลือดเรามีในตัวปะวะ คิดว่าไม่น่ามีนะ เฮ้ย toolbox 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 เกียร์ toolbox เรามีแล้วนี่หว่า หา scrap metal มาทำจักรยานได้แล้วเนี่ย เราไม่มีถุงเลือดครับ ไม่มีถุงเลือดเลย มีแต่อาหาร อืม จะทำยังไงดีถึงเลือดจะเพิ่ม ทำไงดีถึงจะเอ้ย เสียงใครวิ่งวะ เสียงซอมบี้วิ่งเหรอ น่าจะเป็นเสียงซอมบี้นะ นั่นไง ซอมบี้วิ่งไล่ใครวะ นั่นใครอ่ะ นั่นคนนี่หว่า หรือเปล่า นั่นซอมบี้นี่หว่า ประเด็นคือตอนแรกมันวิ่งไล่ใครอ่ะ เห็นแวบๆว่ามันวิ่งไล่คน วิ่งไปไหนวะ วิ่งเข้าไปในนั้นเหรอ วิ่งไล่ใครกันแน่วะ แต่ซอมบี้วิ่งมาหาเราบึ้มๆเลยอะ แต่เมื่อกี้เหมือนเหมือนเห็นซอมบี้วิ่งไล่ใครแวบๆ ซอมบี้วิ่งไล่ใครอะ ซอมบี้ตบใครอะ เสียงตบอะ นี่ไง สัตว์มึงขึ้นมาไหมไป ตายไปสัตว์ ถุงเลือดก็ไม่มี มึงมีถุงเลือดไหม มึงวิ่งมานี่ ของน้อยงั้นคิดว่าไม่น่ามีถุงเลือดหรอกครับ คิดก่อนว่า เราควรจะกลับเข้าเมืองดีไหมเพื่อไปหาถุงเลือด คือตอนนี้เราคุมบาโรต้า ได้เรียบร้อยแล้วแหละเฮียซอมบี้มาข้างหลังไปดีกว่า เต็นท์เหรอ เต็นท์พยาบาล อืม จำได้ว่าตรงนี้มันก็มีเต็นท์นะ เนี่ย เสียงใครวิ่งอีกอะ เสียงใครวิ่งอีก วันนี้รู้สึกหลอนเหลือเกิน เสียงคนเยอะเหลือเกิน ฟังเสียงแป๊บนะฮะ เสียงอยู่ด้านขวาผมด้านซ้ายผม ไปไหนแล้ววะ เสียงตีนซอมบี้หรืออะไรเหี้ยเสียงตีนซอมบี้เหรอไม่น่าใช่มั้ง เสียงมันชัดซะขนาดนี้เสียงมันถี่ซะขนาดนี้ หรือกูหลอนไปเองว่า ว่ามัน มันเป็นคน คือตรงนี้มืดมากนะครับ ยังไงเราก็ต้องหาถุงเลือดให้ได้ จะมีคนมาแถวนี้ไหมเนี่ย โอ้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  เฮ้ยซอมบี้วิ่งไล่ใครอ่ะ นั่นเสียงใครอ่ะ นั่นคนหรือซอมบี้อ่ะ คุณเห็นเหมือนผมไหมครับเมื่อกี้ คุณเห็นเหมือนผมใช่ไหม ผมไม่ได้โดนผีหลอกนะ หรือซอมบี้มันตามผมขึ้นมาวะ ไม่ใช่แม่งตามกูขึ้นมานี่หว่า ซอมบี้เห็นกูจากข้างบนด้วยเหรอ คืออยู่ในตึกแบบนี้ซอมบี้จะเดินช้านะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องระวังอะไรมากมาย แค่เดินหลบๆมันไปก็รอดแล้วนะครับ คือ เลือดเราน้อยแล้วลงจากตรงนี้ก็ยังไม่ได้เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยที่จะลงไป ตอนนี้ผมโดนแค่ปืนเก็บเสียงยิงก็ตายห่าแล้วนะครับ จะลงไปสู้กับมันมันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะ มันก็ไม่ได้ เสียงตีนซอมบี้ใช่ไหมข้างล่างอ่ะ อืม จะลงไปดีเหรอวะ กูคิดแป๊บ กูคิดก่อนแล้วกัน ซอมบี้ เสียงตีนซอมบี้สินะ โอเค เข้าใจ ไม่มีเลือดเลยว่ะ ลงไป คือเราโดนซอมบี้ล้อมอ่ะ ลงไปลำบากมาก ในเต็นท์นั้นอ่ะ ในเต็นท์พวกนั้นอ่ะอาจจะมีเลือดอยู่ ตรงนี้ก็ซอมบี้ ตรงนั้นก็ซอมบี้ ตอนนี้เราโดนซอมบี้ล้อมบ้านนะครับ บอกตรง เฮ้ย ไม่ใช่ scrap metal เหรอ เริ่มสับสนระหว่างคนกับซอมบี้แล้วกูตอนนี้ หาทางลงให้ได้ก่อนแล้วกัน หาทางลงจากที่นี่โดยที่ซอมบี้ไม่ไล่เรานะนะ เข้าใจ เข้าใจผมใช่ไหม มันตามมาตรงนี้วะซอมบี้อะ เฮียซอมบี้อยู่หลัง หลังกำแพง ไอ้เฮียตบกูนี่หว่า ไป เดี๋ยวตายห่า เข้าโกดังก่อนดีกว่าครับ เข้าโกดังก่อนแล้วก็หาทางออกให้ได้ งั้นซอมบี้ไล่ตบกูเละแน่นอน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เครื่องยนต์นี่หว่า ไม่ใช่ scrap metal ถ้า scrap metal นี่ผมทำจักรยานได้แล้วนะเนี่ย make bike make bike อ่ะ นี่กูเป็นไข้ด้วยหรือเปล่าประหลอดแดงขนาดนั้น ยังไงมันก็ยังไล่เราอยู่ดีครับ เอาละภารกิจต่อไปก็คือหาถุงเลือดทีละเต็นท์ทีละเต็นท์ทีละเต็นท์เลย ลำบากนะเนี่ยเลือดน้อยเนี่ย เอาละค่อยๆเอาไปครับ ใจเย็นไว้พวกใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ ไม่มีใครเห็นซอมบี้ไม่สนใจไปวิ่งวิ่งอย่างนี้แหละซอมบี้ไม่เห็นหรอกค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆซอมบี้น่าจะอยู่ในตึกนั้นแหละครับ ไม่น่าจะสนใจเรา ค้นทีละเต็นท์ครับผมต้องค้นทีละเต็นท์เลยเนี่ยเต็นท์ทั้งหมดนั่นน่ะผมต้องค้นทีละเต็นท์แล้วก็ต้องระวังซอมบี้พวกนั้นด้วย ในนี้เราก็สำรวจแล้วเนาะไม่มีถุงเลือดนะครับ มีหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีถุงเลือด โอเคเราไปเต็นท์ถัดไปกัน ถุงเลือดถุงเลือดถุงเลือดโอ้โหเจอแล้ว เจอแล้วครับ ถุงเลือดห้าถุง กระเป๋าน้อยไปวะ เซ็งเลยอะ เอาของในกระเป๋าทิ้งไปบ้างได้ปะ bandage เอาติดตัวไว้หนึ่งอันปะ antibiotic ก็เอาไว้อันเดียวพอ อาหารเดี๋ยวนะ อันว่าเกียร์ก่อนแล้วกันนะ เกียร์ก่อนแล้วกันเอาเอ่อ blood bag มา ต้องพกไว้อย่างน้อยสามอัน มอร์ฟีนเอามาเก็บใส่กระเป๋า มอร์ฟีนอืม painkiller ไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะ bandage มีตั้งสิบเอ็ดอันถ้ากระเป๋าใบใหญ่กว่านี้จะดีมากครับทุกท่านครับ อ่ากระเป๋าเก็บได้แค่สองช่องเองเหรอวะ อ่า กระเป๋าเต็มแล้วนะตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วนะให้เลือดตัวเองก่อน ให้ไงวะ อ้าวทำไมให้ไม่ได้ เชี่ยอย่าบอกนะให้เลือดตัวเองไม่ได้อ่ะ เชี่ยอย่างงี้ก็ชิบหายดิวะ เฮ้ย หรือว่าต้องไปที่โล่งแจ้งมากกว่านี้ ไอ้เหี้ยให้เลือดตัวเองไม่ได้ชิบหายแล้วใครจะให้เลือดกูล่ะเนี่ยกูไม่มีพวกในเซิร์ฟเวอร์นี้ ไอ้สัตว์เอ้ย ชิบหายแล้วกูเลือดกูเหลือแค่นี้ โอ้โห ถ้าเกิดว่ากูขอให้คนเติมเลือดให้นี่แม่งหักหลังกูแน่นอนอ่ะไม่ต้องสืบเลยอ่ะ โหอุตส่าห์เจอเลือดแล้วอะ ทำไงดีครับทำไงดีครับ เราจะทำไงกันดีครับ อันว่าเก็บเลือดเข้ากระเป๋าก่อนแล้วก็ติดตัวไว้หนึ่งอันนะครับ blood bag myself ไม่ได้หรอวะ หรือว่ามีซอมบี้อยู่แถวนี้เลยไม่ได้เลยประมาณนั้นวะ ซอมบี้อยู่ใกล้ตัว เราลองไปแบบลานกว้างโล่งๆเลยได้ไหม ผมว่าคงไม่มีใครมาแถวนี้แล้วนะ ยังไงก็ต้องหาพวกมาที่เซิร์ฟเวอร์นี้ครับ ต้องหาคนมา ไม่ได้จริงด้วย Back use for budding <laughs> ให้เลือดตัวเองไม่ได้ ช่วยไม่ได้ครับ งั้นเราก็ต้องอยู่แบบอย่างนี้แหละ จนกว่าจะเรียกพวกมาหาเลือดให้ได้นะครับ สำรวจทีละเต็นท์เลยว่า คือเต็นท์พวกนี้มันเป็นเต็นท์พยาบาล ไม่มีปืนให้เก็บหรอก จริงๆมันต้อง blood bag myself ได้ดิวะ ไม่มีจริงๆอ่ะ อืมเมื่อเราจะไปไหนกันต่อเนี่ย จะมุ่งหน้าสู่สนามบินเลยไหม ซึ่งเดินไกลมากๆนะครับ สนามบินเนี่ย airfield เนี่ยแม่งโอ้โห ดูดิ ขนาดแค่นี้แค่นี้ยังสามโลอ่ะ แค่นี้แค่นี้ก็จากนี้ถึงนี่ก็สิบเอ็ดโลอ่ะครับ บอกตรง สิบเอ็ดโลจริงๆอ่ะ อ่ะ ไป airfield ก็อันตรายด้วย ไม่ใช่ไม่อันตรายนะครับ แต่ช่วยไม่ได้อะครับ เจ็ดโลยังไงก็ต้องวิ่ง เอ้าซอมบี้ไล่ละ ไป อย่าโดนซอมบี้ตบเด็ดขาด ตบโดนซอมบี้ตบนี่เท่ากับตายนะครับ เฮ้ย แล้วในนั้นมันจะมีอะไร drop ปะวะหอบังคับการอ่ะ ยังไม่ได้ไปสำรวจเลย ไปไปสำรวจสักแป๊บก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา ต้องให้เพื่อนสักคนหนึ่งที่เล่น Dayz มาเข้าเซิร์ฟเวอร์นี้ครับ แล้วก็ อืม ให้เขาให้เลือดให้นะฮะ โดยเราจะไปที่ เฮ้ย ใครวิ่งตามเสียงซอมบี้หมดเลยใช่ปะโอเค หา scrap metal สักอันก็ได้มั้งเนี่ย นะ สร้างจักรยาน แล้วตึกนี้มันเข้าได้วะ มันก็เข้าได้นี่หว่า โอ้โห ซอมบี้ อีเหี้ย อีเหี้ย โอ้โห เข้าไม่ได้เหรอ เหมือนจะเข้าไม่ได้ ใช่ปะ เข้าไม่ได้จริงด้วยเหี้ย ได้แค่ปีนขึ้นไปข้างบน งั้นเราก็ทะลุออกไป airfield เลยแล้วกัน scrap metal เอ้ย นี่ไงเข้าได้นี่หว่า เข้ามาเร็ว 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 มีอะไรไหมข้างบน ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เสียเวลาปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย ลง ลง ลงข้างล่าง ลงข้างล่าง ลงไงอะซอมบี้ดักอยู่ข้างล่าง กูจะลงไงล่ะเนี่ย ถ้าลงอย่างนี้มันจะกัดกูวะ ว่าแม่งต้องตีกูแน่เลยวะ ลงได้ไหมเนี่ย โอ้โห ซอมบี้บึ้ม ซอมบี้บึ้ม ไป วิ่งให้ไวเลย วู้ฮู้ทะลุเข้าป่าไปเลยครับ ปลอดภัยที่สุดละ อ้าวไอ้เชี่ย รั้ว รั้ว มีรั้วที่ตัดแล้วไหม รั้วที่ตัดแล้ว นี่ไง ไป มุ่งหน้าสู่ airfield อย่างเต็มกำลังนะครับ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ สำรวจไหม สำรวจไหม คือระหว่างทางเราจะสำรวจไปนู่นไปนี่ให้หมดนะครับ มันจะเข้าไปข้างในได้ด้วย มีซอมบี้ อันตรายอย่าไล่กู โอ้ย อ๋อลงลงนาปะ ทีนี้น่าจะเป็นลงนา ไม่มีอะไรครับลงดีกว่า โหรู้ดีอีกดักหน้ากูโอ้โหเก่งจังเลยมึง พอกูวิ่งมาข้างหลังวิ่งมาดักหลังกูดิ อย่าไม่เว้ยเอาไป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  airfield กัน ยังไล่กูไม่เลิกเลยเอาวิ่งไปไหนกูอยู่นี่เฮ้ย ตอนนี้ คือ เลือดน้อยนะครับเลยภาพเป็นสีเทาเป็นแบบนี้ภาพเป็นสีเทาแบบนี้นะฮะแล้วทำไมมีซอมบี้กลางป่าด้วยวะ มันมาจากไหน วิ่งขึ้นป่าเลยแล้วกัน จากจุดนี้สามารถมอง airstrip ได้ไหมแบบบนภูเขาอะไรเงี้ยจะได้แบบ mark พิกัดไว้ อุ้ย มองเห็นแล้ววะอุ้ยมองเห็นนะเนี่ยมองเห็นนะเนี่ย เนี่ยมองเห็นนะ อุ้ยแล้วมือสั่นขนาดนี้ เฮ้ยเสียงซอมบี้มา ไปซอมบี้อุ้ยซอมบี้มาแล้ว เลือดก็ยังให้ตัวเองไม่ได้ จักรยานก็สร้างไม่ได้ โอ้โหยังไล่กูอีก ไม่ เดี๋ยวยิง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 เดี๋ยวกัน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  ถ้าเราคือเราโดนตบนิดนึงก็ไม่ได้อะครับผมเลยหยุดเดินไม่ได้ไง เนี่ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะจะตายห่าแล้ว ขอยิงมึงสักสองนัดอะจบเลยไอ้ชิ้นนี้แม่งจองล้างจองผลาญกูมากอะซอมบี้ตัวเดียวนี้แบบโหวิ่งแบบ เหมือนมีความแค้นอะไรกูสักอย่างอะดูดิ เฮีย จังไรอะ ตาดอะ กูจะถึง airfield ไหมเนี่ยโดนซอมบี้ตบตายก่อนไหมเนี่ย โอ้โห ยิงไม่โดนด้วย ปล่อยมันครับให้มันวิ่งไล่เราไป ให้มันวิ่งไล่เราไปเรื่อยๆแต่มันก็เลิกตามเราเอง <laughs> มั้งนะ ยังไงก็ต้องหาทางสลัดมันให้ได้ ไม่งั้นเราจะลำบาก ไอ้เหี้ยยังไม่เลิกตามกูอีกเหรอเนี่ย โอ้โห อ่ะตามมาตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆไอ้หนู ตามมาเรื่อยๆไอ้หนู ตามมาตามมาตามมา เดินหน้าต่อไปครับหกกิโลครับ อาจจะถึง part หน้าเลยแหละ part นี้คงไม่ถึงหรอกอาจจะตัด part ก่อน นะครับ ยังไงก็ต้องหาเพื่อน เติมเลือดให้ได้เฮ้ยขึ้นเนินเขาแล้ววะขึ้นเนินเขาแล้วก็ต้อง sprint เพราะมันเดินช้านั่นไงสลัดหลุดแล้วเว้ยวู้ฮู้ หลุดยังวะ หลุดแล้วมั้งหลุดแล้วแหละ หลุดแล้วหลุดเฮ้ยซอมบี้ในป่าไอ้เฮียเอ้ยตัวนั้นยังไม่พอเหรอมาไงเนี่ย เช็ดเค กูเหนื่อยแล้วนะ โอเคสลัดหลุดละ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายด้วย เซ็งว่ะ เซ็งมาก กระสุนกูก็เหลือน้อยแล้วเนี่ย โอ้โหซอมบี้ไอ้เหี้ยซอมบี้เกิดในป่าด้วย โคตรลำบากอ่ะไม่มีรถนี่ลำบากอย่างแรงอ่ะครับ จนกว่าผมจะสลัดซอมบี้ให้หลุดได้ ผมจะต้องไม่หยุดวิ่ง เอาละ ตายสักทีไอ้สัตว์เอ้ย หวังว่าคงไม่มีแล้วนะซอมบี้เนี่ย โอเค อ่า สร้างจักรยานไม่ได้ สร้างไม่ได้เลย งั้นก็ทิ้งไปเกะกะกระเป๋า หลุดแล้วมั้งซอมบี้ไม่มีแล้วเนาะ แต่ว่าซอมบี้อาจจะเกิดกลางป่าก็เป็นได้นะครับต้องระวังไว้ด้วย หกกิโลอะครับนานมาก เดี๋ยวไว้มาวิ่งกันต่อ part หน้าแล้วกันขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม เฮ้ย อ๋อไม่มีอะไรครับสวัสดีครับผม